รถเครื่องเสียงนะครับ บังคับ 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 นะครับ จะให้น้องบังคับนะครับ
มีหกล้อ
เดินหน้าสิ มาใกล้ๆ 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 อุ้ย เบรก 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 ลำโพง เอ้ย มา เดินหน้ามา เบรก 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 ดูลำโพงครับ มีกี่ดอก ดิเชล
โว้ รถขึ้นเร็วเร็ว
มันเลี้ยวไม่ได้นะครับ เพราะผมปรับแต่ง อุ้ย ลำโพงจะหลุด ลำโพงจะหลุด เดินหน้า เดินหน้า แนว เพราะว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะครับ แต่งเอง เอารถเหล็กมาบวกกับรถบังคับนะครับ คันเล็กนะครับ รถบังคับ แรงครับ เป็นเพลงดีกว่า